อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ คลิปนี้พ่อพงษ์พอเพียงจะพามาชมดอกบัวดินนะครับ ที่บ้านของพ่อพงษ์เดี๋ยวเรามาชมเลยนะครับกำลังสวยงามเลยครับ นี่ครับคือบัวดินนะครับ ที่พ่อพงษ์ได้ปลูก ประดับไว้ที่บ้านพ่อพงษ์นะครับ อยู่ด้านหน้าติดถนนเลยครับท่านผู้ชม เมื่อเช้านี้บานสวยงามมากครับ แต่ว่าฝนตกก็เลยไม่ได้ถ่าย พ่อพงษ์เลยมาถ่ายช่วงเย็นนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ บัวดินนะครับ อันนี้เป็นสีชมพู เป็นสีชมพูนะครับท่านผู้ชม สวยงามมากครับ มีหลากหลายสีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีเหลือง สีเหลืองขมิ้นครับ นี่ อันนี้เป็นบอนสีฮกหลงนะครับ นี่ครับบอนสีสวยๆปลูกกลางแดดเลยนะครับบอนสี แดดร้อยฝนร้อยครับ นี่ครับ บอนสีก็แล้วแต่ชนิดนะครับ บางชนิดก็ ปลูกกลางแดดอย่างนี้ก็ ไม่ค่อยสวยนะครับ หญ้าก็จะรกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้พ่อพงษ์เองไม่ได้ถอนหญ้านะครับ ก็เลยได้ปล่อยให้มันรกอยู่แบบนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีชมพู อีกแบบหนึ่งนะครับ สวยไปอีกแบบเห็นไหมครับ คล้ายๆดอกว่านสีทิศเลยนะครับ จะเป็น ดอกใจ นี่ อันนี้เป็นสีชมพูอีก แบบหนึ่งนะครับ ก็จะสวยไปคนละแบบ แล้วก็จะมีสีขาวนะครับท่านผู้ชมนี่ครับสีขาว ส่วนวงล้อทางนี้ก็จะเป็นดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ นี่ ดอกมันก็จะแก่หมดแล้วท่านผู้ชมนะครับ ช่วงนี้มันจะลงหัวนะครับนี่ครับ นี่ครับ มันจะลงหัว นี่ครับ เพราะว่ามันหมดฤดูกาลแล้วนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็จะหมดฝนนะครับพอหมดฝนปุ๊บ ต้นก็จะตายนะครับท่านผู้ชมใบก็จะเริ่มแห้งนะครับ แล้วก็จะลงหัว อันนี้พอลงหัวแล้วเนี่ย ช่วงเดือนกุมภามีนาเราก็นำหัวไปปลูกใหม่ได้นะครับ นี่ครับให้ชม นะครับอยู่ที่บริเวณ หน้าบ้านของพ่อพงเอง นี่ครับ บัวดินนะครับ พ่อพงกำลังขยายไว้นะครับบัวดินกำลังขยายพื้นที่ไว้เยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าสีสันมันสวยนะครับพ่อพงจะชอบมากเวลาเราปลูกไว้แล้วเนี่ยพอถึงช่วงฤดูฝนเราก็จะได้ชม ดอกบัวดินสวยๆนะครับ ตลอดนะครับ หลากสีสันสดใสเลยนะครับ นี่ครับ ดอกนี่ก็จะบานอยู่ประมาณ 2-3 วันนะครับท่านผู้ชม 2-3 วันมันก็จะเหี่ยว ส่วนดอกสีเหลืองนี่ก็ถ้าเหี่ยวแล้วมันก็จะเป็นเมล็ดนะครับนี่มันก็จะเป็นเมล็ดแบบนี้นะครับ เราสามารถขยายพันธุ์ ด้วยเมล็ดได้นะครับแต่ว่าถ้าสีชมพูเนี่ยจะไม่มีเมล็ดนะครับท่านผู้ชม เราจะขยายพันธุ์ด้วย หัวแล้วก็แยกหน่อนะครับ หรือว่านำหัวไปผ่าก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสีเหลืองอ่อนนะครับยังไม่บานนะครับท่านผู้ชมอันนี้คาด วันพรุ่งนี้ก็จะบานแล้วนะครับนี่ถ้าเป็นแบบนี้วันพรุ่งนี้ก็จะบาน นี่ครับ นี่ครับ อันนี้สีเหลืองนะครับเนี่ยจะเป็นเมล็ดนะครับ แต่ว่าสีอื่นนี่จะไม่เป็นเมล็ดนะครับท่านผู้ชม นี่ นะครับนี่ ตรงนี้ก็ บัวดินทั้งหมดนะครับแต่ว่าไม่ได้ถอนหญ้านะครับมันก็จะเลยรกๆหน่อยนะครับ สีเหลืองสีชมพู สีขาวนะครับเราก็จะปลูก ผสมกันไปนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ นี่นะครับ นี่ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสีขาวนะครับ ท่านผู้ชม กำลังเริ่มบาน นี่ครับ อันนี้บานแล้วนะครับส่วนที่กำลังจะเป็นดอกขึ้นมาใหม่เนี่ยเล็กๆเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับนี่ครับพรุ่งนี้ก็จะบานครับ นี่ เนี่ยสีขาวครับ นี่แหละครับ สวยงามไหมครับ บัวดินนะครับ ปกติแล้ว พ่อพงษ์เองก็จะแบ่งหัวขายนะครับ แต่ว่าช่วงนี้นี่ก็คือยังไม่ได้แบ่งนะครับ จะเอาขยายไว้ก่อนนะครับ ก็ยังมีพื้นที่ที่พ่อพงษ์ จัดสรรไว้ด้านหลังบ้านเพื่อว่าจะขยายพันธุ์นะครับ แล้วก็จะแบ่งขายนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อพงษ์พอเพียงด้วยนะครับ